แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ
ครับสินค้าดี NBT ช่วยขายนะครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นสินค้าจากผลิตภัณฑ์จากจังหวัดสระบุรีนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์จักสานจากเชือกมัดฟางว่ากันอย่างนั้นนะครับ ซึ่งเป็นสินค้าจากกลุ่มกระรัดนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญ2ท่านนะครับ ที่มาร่วมกันในช่วงนี้นะครับ คือท่านจัดหางานจังหวัดสระบุรีนะครับ ท่านจิรานุชพุ่มมลินะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และอีกท่านหนึ่งนะครับ
สวัสดี
พี่ณภักดิ์นะครับซึ่งเป็นผู้นำกลุ่มกระรัดนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็เอาสินค้ามาด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวต้องถามหัวหน้าก่อนนะครับ ทางจัดหางานจังหวัดนะครับว่า
ค่ะ
เราได้มาสนับสนุนส่งเสริมในกลุ่มกระดัดเนี่ยยังไงบ้างครับ
ค่ะในส่วนของกรมการจัดหางานนะคะก็เป็นผู้สนับสนุนเรื่องเงินทุนนะคะโดยให้กู้เงิน
ครับ
ไปทำทุนในการประกอบอาชีพจากเงินกองทุนเพื่อผู้รับงานไปทำที่บ้านนะคะ
นะฮะ
ค่ะเบื้องต้นเนี่ยเราให้กู้ไปแล้ว 400,000
ฮะ
ในรอบ 5 ปีที่ผ่านมาเนาะ ค่ะซึ่งดอกเบี้ยเนี่ยถูกมากแล้วยิ่งในช่วงที่เกิดสถานการณ์โควิดเนี่ย
ครับ โควิด
เราไม่ได้คิดดอกเบี้ยเลย
ครับ
ค่ะแล้วก็ดอกเบี้ยร้อยละ 3ซึ่งต่ำมากๆนะคะค่ะ
ครับ ครับ ก็เลยทางกลุ่มเนี่ยก็เลยมีทุนมาในการที่จะต่อยอดผลผลิตของตัวเองนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถามคุณณภักดิ์เลย ชื่อก็แปลกแล้วเป็นผลิตภัณฑ์จากสารจากเชือกมัดฟาง
ใช่ค่ะ
เชือกมัดฟางนี่คืออะไรฮะ
ขอเริ่มเค้าโครงนิดนึงนะคะ
เค้าโครง
คือปกติแล้วอะค่ะกลุ่มเราคือเป็นกลุ่มเกษตรกรที่เลี้ยงโคนม
ครับ
ค่ะแล้วก็เศษเชือกเนี่ยคือของที่เหลือใช้แล้วจากในฟาร์มโคนมอะค่ะ
ฮะ
เราได้เอามาทำมาเป็นเพิ่มมูลค่า
ครับ
จากเศษเชือกแล้วก็มาทำเป็น เชือกรัดขาวัว
อ๋อ
ใช้ในฟาร์มก่อนค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มดัดแปลงขึ้นเราก็ใส่วิธีการถักที่เป็นอัตลักษณ์ของเรา
ครับ
ค่ะด้วยฝีมืออันประณีตแล้วก็มาเป็นตะกร้า
ตะกร้าคือคำว่าเชือกมัดฟางเนี่ยคือไอ้เชือกที่เป็นเส้นๆแบบนี้แล้วเอาไปมัดฟาง
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
อ๋อฟางที่เอาอยู่ในฟาร์มเนี่ยนะ
ใช่ค่ะฟางที่ให้วัวกินเนี่ยแหละค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ ครับนี่คือเป็นที่มาของคำว่าเชือกรัดฟางแล้วตอนหลังเนี่ยเอาไปทำถักเพื่อมัดขาวัวมัดขาวัวยังไงฮะมัดทำไม
ใช่ค่ะ คือ วัวเนี่ยนะคะเวลารีดนมเนี่ยมันจะมีการแกว่งไกวหางนะคะแล้วก็ขาเนี่ยก็จะมีการดีดเพราะว่ามันเจ็บใช่ไหมคะด้วยความที่เชือกเนี่ยคุณสมบัติของเชือกเนี่ยมันจะมีความเหนียวมากจ้ะก็เลยเรามาถากเป็นเชือกรัดขาวัวนั่นคือจุดเริ่มต้นนะคะ
อ๋อ อ๋อ ครับ จุดเริ่มต้นครับแล้วทำไปทำมายังไงล่ะครับถึงกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เห็นอยู่เนี้ยฮะทำอะไรก่อนครับตอนแรกเนี่ย
ใช่ เป็นตะกร้าค่ะเริ่มจากตะกร้าข้างหน้าเลยนะคะ
ตะกร้า ตะกร้า นะ ข้างหน้าตะกร้าข้างหน้านี่
จ้ะ เริ่มจากชิ้นนี้เลยค่ะจุดเริ่มต้นใช่
เห็นไหม หยิบถูกด้วยนี่ครับ
ใช่ค่ะ
ตะกร้าไปวัด
แรกเริ่มเดิมทีคือตะกร้าแบบนี้ที่ใช้ไปวัดเอามาถักจากไอ้เชือกมัดฟางเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับก็เป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
ครับนี่
แล้วเราก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ
ครับนี่คือเชือกล้วนๆเลย
เชือกล้วนๆแล้วก็ฝีมือการถักของกลุ่มทั้งใบเลยค่ะใช้มือถักทั้งนั้นเลย
อ๋อ ไปเรียนรู้การถักมาจากไหนฮะ
เป็นภูมิปัญญาค่ะในกลุ่มก็คือสืบทอดกลุ่มจากคนรุ่นแรกสู่คนรุ่นต่อๆมาค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือยุคแรกนะครับยุคดั้งเดิมเลยเป็นสินค้าตัวแรกๆที่ทางกลุ่มทำ
ใช่ ใช่ค่ะ
เป็นตะกร้า
เป็นตะกร้าค่ะ
หลังจากนั้นครับ ทำอะไรต่อ
หลังจากนั้น
พัฒนามาเป็นอะไรต่อ
ก็มาเป็นตัวแก้วค่ะ
อืม
ใส่แก้วเป็นที่ใส่แก้ว
ครับ
ใช่ค่ะเป็นที่ใส่แก้ว
นี่ ที่ใส่แก้วแบบนี้
ใช่
คือนี่คือเชือกแล้วทำไมมันมีสีไอ้เดิมเนี่ยเวลาเขาเอาไปมัดฟางเนี่ยก็จะเป็นสีแบบนี้เป็นสีธรรมชาติแล้วเราไปย้อมสีเหรอฮะหรือว่าใส่สียังไงคุณ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ พอการพัฒนามันเริ่มมากขึ้นนะคะความต้องการของตลาดเยอะขึ้นทีนี้สีลูกค้าก็ต้องการสีที่มากขึ้นด้วยเหมือนกัน้ใช่ค่ะทีนี้ถ้าเกิดเราย้อมด้วยความเป็น
ครับ โอ
ตัวของวัตถุดิบเองมันไม่สามารถที่จะย้อมติดได้ง่ายเราก็เลยต้องสั่งจากโรงงานเข้ามาค่ะเป็นเชือกเพราะว่าด้วยคุณภาพแล้วก็สีที่อันเสถียรของเชือกเลยทั้งม้วนนะคะเราจำเป็นต้องสั่งจากโรงงานเข้ามา
ครับ อืม ฮะ แสดงว่าหลังๆเนี่ยไม่ได้ใช้เชือกที่มัดฟางแล้วนะฮะไม่พอแล้วใช่ไหม
ไม่พอแล้วค่ะ
ต้องสั่งจากโรงงานมาเลยก็กลายเป็นถ้วยเป็นที่ใส่แก้วครับมีอะไรอีกครับที่ต่อยอดมา
ใช่ค่ะ เป็นม้วนอย่างนี้ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็เริ่มผลิตมาเรื่อยๆมาเป็นกระเป๋าค่ะมาเป็นกระเป๋าจากกระเป๋าสะพายตัวนี้
ครับ ฮะ นี่ ตัวนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะเริ่มมาเป็นตัวนี้กระเป๋าสะพาย
เฮ้ยดูเก๋นะนี่
ใช่ค่ะก็เหมาะกับสำหรับวัยรุ่นนะคะ
ครับ
ใช่ตัวนี้
เท่เลยนี่
สวยมากค่ะ
ครับ
จ้ะ
มีก็เอามาถักอันนี้สามารถใส่พวกเสื้อผ้าได้นะอันนี้อย่าใส่เหรียญนะครับใส่เหรียญไม่ได้นะร่วงนะครับแต่ใส่แบงค์ได้อยู่
ได้ค่ะ ได้อยู่ค่ะ
ก็ใส่พวกเสื้อผ้าแล้วก็ทำเป็นกระเป๋าแบบเหมือนกระเป๋าลับไว้ด้วยนะครับในนี้
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วเราก็ขึ้นขอมผช.
ฮะ
จากผลิตภัณฑ์เราก็ขอการันตีของมผช.เพื่อการันตี
มผช. นี่คือ
มาตรฐานชุมชนค่ะ
อ๋อฮะ
ขึ้นคัดสรรเป็นโอท็อป5ดาวของจังหวัดสระบุรี Select
ครับ
เป็นโอท็อป Select ด้วยจ้ะแล้วก็เข้าโครงการเป็นโอท็อป Go Inter ของกระทรวงพาณิชย์ด้วย
โกอินเตอร์นี่คือไปไหนฮะ
ไปกรุงโตเกียว Big Sight เมื่อ2 ปีที่ผ่านมาค่ะก็
โอ้ไปญี่ปุ่น
ใช่ค่ะด้วย
ส่งอะไรไปญี่ปุ่นเนี่ยฮะ
ตัวนี้ค่ะเป็นตะกร้าตัวนี้เป็นออเดอร์ส่งออกค่ะของกลุ่มเราใช่ค่ะ
อ๋อ ไหน นี่ ครับ
1,200 ใบต่อปีค่ะ
อันนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้เขา
แต่ก็จะมีหลากสีนะคะ
คนญี่ปุ่นเข้าไปใส่อะไรกันนะ
คนญี่ปุ่นเขาไปใส่ของค่ะไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์หรือใส่หมวกหรือใส่ของต่างๆเงี้ยค่ะไว้ในห้องเป็นพ็อปตกแต่งห้องเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อื ม สวยงาม ครับ
แล้วก็หลังจากตัวนี้ก็จะเป็นตะกร้ากระจาดตัวนี้ค่ะที่ใช้ใน
นี่
มินิบาร์ค่ะของห้างของโรงแรมค่ะ
ของญี่ปุ่นเหมือนกันโอ้
ใช่ค่ะ ญี่ปุ่นโรงแรม5 ดาวค่ะ
เราส่งทั้งสองแบบไปเลย
ใช่ค่ะ
เป็นมินิบาร์ก็คงจะใส่พวก เครื่องดื่มอะไรต่างๆนะครับพวกขวดน้ำนะพวกของใช้ต่างๆอันนี้ตั้งอยู่ในโรงแรมอันนี้
ของใช้ ใช่ ตั้งนี่ก็เหมือนกันตั้งอยู่ในโรงแรมใช่ค่ะมีหลายไซส์ใช่ค่ะ
เอาคู่กันอ๋อ ครับ
จ้ะ
อันนี้คือสินค้าโกอินเตอร์แล้วนะฮะ
โกอินเตอร์ค่ะ
แล้วจะขายให้คนไทยได้ไหมครับอ๋อขายเหมือนกัน
ขายได้ขายได้ค่ะขายได้
<laughs> มีอะไรอีกครับมีอะไรอีก
ก็หลังจากตัวนั้นเราก็มาทำเป็นโคมไฟ
โอ้นี่
จากของใช้ในเป็นเฟอร์นิเจอร์ค่ะใช้ในบ้านใช้ที่โรงแรมใช้รีสอร์ทก็มีการสั่งกันเข้ามาเยอะค่ะ
ครับ ครับ
จ้ะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำเป็นกระเป๋าซึ่งจะเป็นตัวนี้ที่ ขายดีมาก
อันนี้คือสินค้าขายดี
วัยรุ่น ใช่ค่ะสินค้าส่งออกญี่ปุ่นเหมือนกันค่ะตัวนี้
อ๋อ ครับส่งออกนี่มีแบรนด์แล้วนะครับมีแบรนด์แล้วนะการัดแบรนด์การัดนะครับนะฮะคุณผู้ชมครับนี่อันนี้คือคิดเองฮะหรือว่าไปเอาไอเดียมาจากไหน
ใช่ค่ะ แบรนด์กะลัดค่ะ ใช่ค่ะ สมาชิกกลุ่มค่ะช่วยกันคิดขึ้นมา
มีอยู่กี่คนแล้วครับตอนนี้
สมาชิกกลุ่มของกลุ่มเรามีทั้งหมดอยู่8คนนะคะตอนนี้ใช่ค่ะ
8 คน ก็ทำกันที่บ้านหมดเลย
ใช่ค่ะคือกลุ่มเนี่ยก็คือว่าปกติกลุ่มเราจะทำงานหมายถึงว่าจะใช้เวลาเสริมมากกว่าค่ะทำเป็นเชือกมัดฟางคือ
อืม
จะอย่างชิ้นงานตัวเนี้ยจะเอาไปทำที่บ้านพอเสร็จแล้วก็จะกลับมาส่งที่กลุ่มอะค่ะ
อืม
ใช่แล้วก็จะเป็นชิ้นงานของใครของมัน
ครับ
เวลาไปขายหรือออกบูธอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะจดไว้นี่ของใครของใครแล้วเราก็เอาเงินมาแจกจ่ายสมาชิกในกลุ่ม
อืมนะนี่
ค่ะก็กระจายรายได้สู่ชุมชนตรงๆเลย
สินค้าขายดีสินค้าขายดีแล้วก็ยังมีข้างหน้านะครับยังมีหมวกอันนี้เนี่ยผมเห็นเมื่อสักครู่นี่คืออะไรฮะยังไม่ถามเลยนะคืออะไรเนี่ยตัวนั่น
หมวก
โมบายค่ะ
อ๋อโมบาย
โมบาย
ค่ะ
โมบายก็คือใช้ในการตกแต่ง
ตกแต่งร้านค่ะ
นี่ ใช่ไหมฮะ
ร้านคาเฟ่ร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ร้านคาเฟ่เป็นโมบายครับ
ค่ะ
มีอันไหนอีกที่น่าสนใจอันนี้แหละครับ
โอ้โทษค่ะอ๋ออันนี้ก็จะเป็นพานค่ะ
โอ้
ฐาน
นี่ครับคุณผู้ชมครับ เป็นพาน
ค่ะ
ทำเป็นพานสำหรับใส่ของ
ใช่ค่ะ
เหมือนเป็นขันโตกอย่างนี้ไหมฮะเนี่ยดูแล้ว
ได้ค่ะ
ใส่พวก
งานบวชงานแต่ง
งานบวช นี่นะสวยงาม
จ้ะงานทำบุญค่ะ
ครับ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นพวกหมวกมีรองเท้ามีฝาชีด้วย
ฟาชี
มีฝาชีค่ะเชิญชมค่ะ
เอาดูฝาชีหน่อยนะอันนี้ขายไหมครับตัวนี้
จ้ะ อ๋อขายขายอันนี้คืออัตลักษณ์ของบ้านเราค่ะ
ขายค่ะขายหมดเลยอันนี้ไม่ขาย
อ๋ออัตลักษณ์
มวกเหล็ก ใช่ค่ะ
ก็เป็นเพราะว่าไอ้เชือกที่เรามัดฟางไว้ให้วัวนี่ใช่ไหมจึงทำให้เรามีสินค้าแบบนี้
ใช่ค่ะ จนทำให้เรามีถึงวันนี้ เป็นผลิตภัณฑ์
นี่ครับ ฝาชี นี่หนักใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับรับรองว่า
แมงไม่เข้าไปแน่นอนค่ะ
แมงไม่เข้าแน่เข้ามาก็จะหลงอยู่ในนี้นะครับในฝาชีนะครับ
ใช่
สินค้าต่างๆนี่ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
อ๋อราคาเริ่มต้นอยู่ที่100 กว่าบาทมีค่ะใช่ค่ะ
100 กว่าบาทอันนี้เป็นถังขยะไหมฮะ
ไม่
ทั้งมันเป็น
ถังนม
จริงๆแล้ว ค่ะมันเป็นสำหรับถอดได้นะคะแล้วก็ใส่ต้นไม้ค่ะ
ใช่ไหม
อ๋
ต้นไม้
ไว้ที่โรง
อ
ในคอนโดโรงแรมมันสามารถประกอบได้ค่ะ
อึ๊บนี่ อันนี้เหมือนกับถังนม
นี่
ใช่ค่ะ
เหมือนถังนมที่เอาไว้ใ
นี่
ใส่นม
ส่นมวัวโอ้
ใช่ค่ะ
แนวคิดมาจากถังนมค่ะ
เวลาหมดซะแล้ว
จ้ะ
ไม่ทันแล้วครับโอ้โหกำลังเพลินเลยเดี๋ยวต้องให้บอกช่องทางนิดนึงว่าถ้าสมมติอยากจะได้สินค้าแบบนี้เนี่ยจะต้องติดต่อที่ไหนฮะ
ช่องทางจำหน่าย
ค่ะสามารถติดต่อได้เลยนะคะที่ ID Line นะคะก็คือกลาด36ค่ะ
ครับ
ส่วน Facebook ก็ขอติดต่อได้ที่วิสาหกิจชุมชนเพชรน้ำหนึ่งนะคะหรือถ้าเกิดสะดวกนะคะติดต่อได้ที่
อืม
0986524569 ค่ะเรายินดีรับทำทุกออเดอร์ค่ะทำจากใจด้วยฝีมืออันประณีตค่ะ
ครับ ครับส่วนท่านจัดหางานจังหวัดก็คงจะสนับสนุนต่อไปเนาะในการให้งบประมาณ
ค่ะสนับสนุน ใช่ค่ะอยากให้
ครับหรือว่ามีการเพิ่มเติมด้านอื่นด้วยไหมครับ
ก็จริงๆแล้วอยากให้ ทางกรมการจัดหางานเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของทุกๆกลุ่มนะคะที่อยู่ใน
ครับ
ประเทศไทยเนี่ย
อืม
ที่จะเข้ามา ใช้บริการของกรมการจัดหางานในการ
ใช้บริการ ไม่มีทุนก็สามารถมาติดต่อได้เลยที่จังหวัดทุกจังหวัดนะครับเอาละวันนี้เวลาของ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
NBT มีคำตอบหมดลงแล้วนะครับใครสนใจผลิตภัณฑ์แบบนี้ก็สามารถมาซื้อกันได้นะครับตามรายละเอียดที่ให้ไว้นะครับเอาละวันนี้เวลาหมดแล้วเรา3คนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แค่คุณกดโทรมา NBT มี